เป็นผู้แทนของท่านขนส่งจังหวัดเนื่องจากท่านติดภารกิจไปสัมมนาต่างจังหวัดนะคะ ก็จากที่ ท่านดร.จิตรกรได้เกริ่นนำเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากกรณีการเกิดอุบัติเหตุของรถรับส่งนักเรียนนะคะ ก็คือขอเรียนในเบื้องต้นว่ารถคันนี้ คือเป็นรถที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเขาเอารถยนต์ส่วนบุคคลมาใช้ในการรับจ้างซึ่งมันผิดอยู่แล้วนะคะ
อื ม โอ้ โอ้โห
คือกฎหมายบอกเลยว่า รถที่ห้ามมิให้ผู้ใดนำรถที่มิได้เป็นรถยนต์ประจำทางมาใช้รับจ้าง
อืม
โดยคิดค่าโดยสารนะคะเขาห้ามแต่เขาจะมีข้อยกเว้นอยู่ว่า
อืม
ยกเว้นไม่ให้บังคับกับรถรับส่งนักเรียน แต่รถรับส่งนักเรียนเนี้ยจะต้องขออนุญาต
อืม ขออนุญาต
จากทางขนส่งถึงจะเอามาใช้ได้แต่รถคันนี้ไม่ได้ขอ
ใช่ อืม อ
และในส่วนใหืญ่แล้วเนี่ยแทบจะทั้งนั้นนะคะ
ม
คือ
อืม
เจ้าของรถจะเลี่ยง เพราะในการที่จะต้องเอารถไปขออนุญาตเป็นรถรับส่งนักเรียนกับทางขนส่งเนี่ย
อืม
เขาจะต้องนำรถไปให้เราตรวจปีละ2ครั้ง คือต่อ 1ภาคการศึกษาเพื่อเน้นเรื่องความปลอดภัย
อืม
แต่เจ้าของรถไม่อยากขอ เพราะว่าจะติดเงื่อนไขตรงนี้
อืม
นะคะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องรถรับส่งนักเรียนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการจะมีระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการไว้สำหรับรถรับส่งนักเรียนโดยเฉพาะเลยนะคะ
อ
เมื่อออกเมื่อืปี
ม
62 อ่ะ
อ๋อมีอยู่แล้วมีกฎหมายอยู่แล้ว
ว่าเรื่อง ว่าด้วยการควบคุมดูแลการใช้รถโรงเรียนนะคะ
ต้องมีผู้ติดตามด้วย
คือจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วน่ะมันยังไม่ค่อยมีเจ้าภาพหลัก
อืม
ทีนี้ ทางโรงเรียนน่ะโรงเรียนสถาบันการศึกษาเนี่ยนะคะคือเป็นหน่วยงานแรกที่เห็นทั้งตัวเด็กและเห็นทั้งตัวรถถูกไหมคะ
อืม
คือตามระเบียบของกระทรวงศึกษาเขาบอกไว้เลยว่าทางโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาเนี่ยจะต้อง จัดดูความเรียบร้อยควบคุมดูแลจัดทำทะเบียนรถ
อืม อืม อืม
ทะเบียนคุมประวัติพนักงานขับรถผู้ดูแลประจำรถ
อืมอืม
ที่มาคู่กับรถดูแลเด็กอะค่ะแล้วก็ออกหนังสือรับรองว่ารถคันนี้มาเอามาใช้รับส่งนักเรียนของโรงเรียนนี้
อืม
แล้วก็เอาหนังสือรับรองจากสถาบันหรือโรงเรียนเนี้ย ให้กับออกให้กับผู้ขับรถ และผู้ขับรถน่ะจะเอาหนังสือตัวเนี้ยไปที่ขนส่ง เพื่อนำรถไปตรวจสภาพแล้วถ้ารถตรวจสภาพผ่านตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้
อืม
เราก็จะออกหนังสือรับรองให้เขาเป็น
มันมีหมดแล้วนี่หว่าแต่
ครั้งละ 1 ภาคการศึกษานะคะทีนี้ในด้านของขนส่งเองนะคะในตามกรอบอำนาจหน้าที่ของเราเนี่ย
มีหมดแล้วครบแล้ว แต่ว่ามันไม่กฎหมายมันผิดกฎหมายนี่
เราก็ทำของเราอยู่แล้วโดยปกติคือเราก็จะมีการทำข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปรณรงค์ตามหน้าโรงเรียนนะคะ ให้คือชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ผู้เขาเรียกเอาเป็นผู้ประกอบการแล้วกันนะจริงๆคือเขาไม่ใช่ผู้ประกอบการหรอกผู้ที่นำรถ มาใช้ในการรับจ้างส่งนักเรียนให้ทราบว่าจริงๆที่คุณทำอยู่เนี่ยคือมันผิดนะดังนั้นคุณควรจะทำให้มันถูกต้องและวิธีการขั้นตอนที่ถูกต้องคุณควรทำยังไงเราก็จะเหมือนประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็เราจะ บอกเขามีเงื่อนเวลาว่าสัก2 เดือนนะเดี๋ยวเราจะมาดูใหม่นะเดี๋ยวเราจะบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เขาได้เตรียมตัวแต่พอเงื่อนไขพอเราไปบอกเขาว่าอีก2 เดือนนะเราจะมาดูพอเรามาดูปุ๊บ พอก็เห็นเราปุ๊บ กระจายหายหมด
อืม
ทีนี้พอเมื่อเขาหายหมดเนี่ยเราก็จะไปบังคับใช้กฎหมายเขาไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่เห็นเด็กอยู่ในรถตอนนั้นเขาก็อ้างว่าเขามารับลูกเขาเขามาจอดรอเฉยๆหรือบางทีเนี่ยเราไปอยู่เขาเห็นเราแล้วปุ๊บเขาจะโทรบอกเด็กแล้วเขาก็ไปแอบซ่อนตามมุมต่างๆแล้วจะโทรบอกเด็ก
อืม โอ
มาขึ้นรถตรง้นี้นะ
อ๋อ
อันเนี้ยทีนี้ขนส่งก็จะไม่สามารถจะบังคับใช้กฎหมายกับเขาได้ ทีนี้มันจะให้ขนส่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันต้องมีการบูรณาการร่วมกันหลายฝ่าย
เอ๊ะอย่างนี้ เอ๊ะอย่างนี้โทษฮะ ขออนุญาต ทำไมให้ตำรวจคอยเช็คนะฮะ
ผมมองว่าตรงนี้ต้อง
ได้ไหมตำรวจตำรวจตำรวจนะ
ประสานกับทาง สถาบันศึกษาสถานศึกษาด้วย
คือจุดเริ่มต้นมันต้องเป็นจากสถาบันการศึกษาแหละค่ะ
คือ เข้าใจเข้าใจฮะ